ผมสตางค์ TV วันนี้ผมจะมารีวิวน้องบอง นี่ข้างหลังผมนะครับเต้นเต้นเต้นใส่หมวกมาเลยนะครับ ดู นี่เดี๋ยวผมจะกดนี่ให้ดูนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อ่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพูดให้ดูนะครับ ฮัลโหล
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพูดให้ดูนะครับ
โอ้ น่ารักอ่ะ มันเปิดเพลงได้ด้วยนะครับ
บอกเขาด้วยว่าเปลี่ยนเพลงกดปุ่ม
มันสามารถเปลี่ยนเพลงด้วยได้นะครับ เนี่ยมันจะมีสองปุ่มนะครับ
แต่อันนี้ผมแต่
ปุ่มแรกก็คือเปลี่ยนได้นะครับนี่อย่างนี้
แต่อันนี้ผม แต่ แต่อันนี้ผมจำไม่ได้ผมก็เลยเอาสติ๊กเกอร์มาติด
แต่อันนี้เป็น ปุ่มอันนั้นนะครับ อันนี้เอาไว้ปุ่มเปลี่ยนเพลงนะครับ ปุ่มเปลี่ยน บวนปุ่มเปลี่ยนพูดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพูดเลย สวัสดีครับ ดูนะครับ มันจะเปลี่ยนเมื่อกี้เป็นสวัสดีครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมมันเปลี่ยนได้แล้วนะครับ แค่กดแช่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดแชร์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย